สบายดีป่าลุง
เอามาโลดบาทเดียว
สบายดีสุขสุขสมองสบอด
ไปทางพวกทางนี้มันกิน
เก่ากับมาส้มซองดำคือเก่าลงเลย
ขออยู่ขอกินให้เด้
สอน กุ้งบ่ลง
อ
หมานหมาน
มันมานเด้อ นะ ตามคอนแหละบอก
อืม
เกิด
เดินสองสอง
มันเต็มกระเบล
เฉพาะและแคนเดี๋ยวตาลง
เตียงก็เลย
ตาผมไว้ดอก
ก้า
หน้ามันเลิก
ลองไปสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
หัวจะเป็นเล็กหลัง
วันนี้
อย่าไปแลดได้
มาถึงแล้วเอากุ้งก่อน
กุ้งเอ้ยเขาแหงเด้อ
เออ
ตอนให้เห็นดี
ก็คอใหญ่ก็ดี
ต้มสมเนาะ
มาไป
บริกินต้มสมปลาคอเฮ้ย
สบายดีปะลูก
<laughs> ก็ได้เลยปะจ๊ะ
แดงสบายดี
โอ้โหมาใส่เบ็ดเนาะ
บ่ฟ้า
ใส่
บ่เอื้อยเอื้อยตัวเห็นเก่งๆแหละ
ใส่ไปกินต้องใส่เบ็ดหน้า
แม่
<laughs> เป็น
เข้า
บ่าว
ด้วยครับเป็น
นี่เขาเล็กลำนี่
บ่าวเข็ม
แต่ว่าต้องใช้เขาเป็นเป็นเดือนใหม่
แล้วเฮา ข้ามลง
แบบ
บ่าวเข็มกับ
ช่วงจะกี่โล
เคยหลาลงไป สอน
นั่นลูกพี่น้อย
โอ้ปี
ระวังเด้อเล็กขามลงเด้อ ยกนะ
แต่ฉันจะคือแล้วมันมันนี่มันต้องสูงอยู่
อย่ามา
ท่านบอกไปสอน
เบ็ดไผใส่
เบ็ดอัน
ไอ้ใคร
เขาให้เบ็ดเขา
เขาก็ได้อยู่เขาใส่
มันบ่ได้ไปสอนอยู่ไทย ยิงปลาคือว่าอะไร
เออเออมาที่ตัว
โอ้ยน้องสลาดตัวแล้วหกมันดู
สิได้อยู่บ่
อ้าโอ้ มันเป็นน้ำขาดหรือมันเป็นน้ำอย่างนั้น
สอนใช่บัดนี้
ผู้สอนไปเบิ่งทั้งผู้ปะ
เรื่องมันอยู่แถวแคมผังบ่
มันอยู่ช่างมา
หาง
มันช่างมันอยู่ช่างเชื่อมห้างหัว ลุกลุกลุก นี่พอสามโต
รถน้องสลาตัว
สลากกับไปตัวดอกบ่ฮู้แต่แต่เตามันลาย
มันสลาระยะซื่อๆบ่ได้ตัว
คือยาคือ แต่เก่าน่ะลายได้ปีแต่เก่าปีนี้คือบ่มีครับ
ต้นไม้ก็เลี้ยงค่ะ
มีแต่กุ้งเออมีแต่หอยนี่บ่น้องประดาม
ว่าคอใหญ่ก็บ่มีบ่
เขาก็ง่ายจะมีเห็นมันพอสนใจ
โอ้ยวางได้กินมันเถิดน้ำเบิกหลาย
ได้บ่
<laughs>
ปัดขึ้นขึ้นเดี๋ยวจังลองเบิ่งทางนั้น มันบ่คือแล้วก็เมื่อเท่านั้นแหละ
เบ็ดก่อน
นอกจากงมเอาหอยเท่านั้น
แต่ว่าหลากว่าคอใหญ่ไปเยอะ
โอ้ยมันบ่แม่นผมมันนั้นมันบ่มีได้กันอันนี้เนาะแต่ลูกปลาซิวยังถือ
เอาอยู่บ่นี่
บ่อยากเอาไปเฮ็ดหยังลูกปลาซิวเนาะ
โอ้ยบ่ได้แซ่บเลยปานใดนะ
มีกุ้งอยู่รอบครับโต
พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
อืม
เอามาแนวใส่
บ่ได้เนาะ
ตัวว่าอีหยัง
ปลาซิว จับกุ้ง
เดี๋ยวว่ามันต้องสอนตอนค่ำบ่
โอ้ยอันนี้ก็ตะเวนตกเลยบ่แม่นบ่
หรือว่ามันสอนตามแคมจัก
ตะเวนจนตกเลย
ค่อยว่า แต่เก่าหลายเด้บัดปีนี้คือเป็นอันนี้พี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ยน้อง
หัวตอนท่าน
ปะปะลองมื้อนี้บาทหนึงคันคือเก่ากะ
กลับบ้าน
มันก็สิเป็นนั่นแหล้ว
กลับรถกลับบ้านกลับบ้านกลับรถ
ผู้ไปลงทางผู้ไอ้คิด
ขับรถขับรถกลับบ้าน
เอารถกลับบ้านกลับของเลย
พอกลับบ้านเลยได้ บ่ได้ซ้ำ
เดี๋ยวเขาเสียซื่อๆได้พี่น้องไอ้คะแนน เดี๋ยวกู
น้องเขาเจ้าหัวบ่เขาเป็นหยัง
เออน้องฮู้ มันก็สิบ่ไปพี่เนาะ
บ่ไปดอก
ถ้ามันมี
ไปเทบ่เอาตัวนี้ ไปเป็นออกใหม่ไผโลกลงตอนลงดี
บ่ได้โอ้โก้ย
ถ้ามันมีมันต้องเต็มอยู่แล้วแบบว่าเห็นมันเนาะ บาทสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีหรือบ่มี
ย่านบ่ได้อยู่
ต้องน้ำมันนำเลิกครับผม ลืมมาได้
บ่ได้ โอ้ย บ่ได้ซ้ำ ค่ายพายเจือน ตอนพายเจือนเนาะ อันนี้เป็นพายเจดำเนาะบ่มีเห็ดปวกบ่เนาะ
ว่า ก็คือมันเป็นพัฒนาขึ้นกันแล้วเนาะใช่คันนี้กันสอนกลุ่มนี้
บ่ได้กุ้งลัตเตอร์บ่
อ่า
ตัวเดียว
เบิ่งพี่น้องรุ่นกุ้งล็อบเตอร์
พอเลย
บ่มี
กุ้งด็อกเตอร์
กุ้งด็อกเตอร์
เด้กุ้งด็อกเตอร์ฮะพี่น้อง ฮันดี
โว้
โอ
ว้
ยได้คือเก่า
ตัวเดียว
โอ้ยมาเปียกซื่อๆ
ว้า
อยู่บ่บ่แม่นดอกเนาะ
บ่บ่บ่
แต่ปลาซิวน้อยยัง
เป็นแยงมันขาดมันก็
อ่ะ
ถือคนอยู่ดอกเขามันมีนะ
จ้า
อันนี้ถือเทอร์โต้กุ้งด็อกเตอร์ใช่ไหมถือตัวเดียว
กุ๊กเตอร์
ฮะ กุ้งล็อบเตอร์นี่
ด็อกเตอร์
ปล่อยลงไว้เอา ออกแม่แพ้ลูก
โอ้มันก็มีกัน ไม่ปล่อยไม่ยัง แล้ว
เออ
เอาไปกินแต่ว่ากุ้งด็อกเตอร์
กินมาตลาดแน่เนาะ
มันเทมันลง
มามาเก็บมา
บ่ได้อีสะบู
มันน้อยบอก
บ่งุ้มแล้วมาเฮ็ดปวกกูแหละ
งมแล้วบ่ตอนน่ะ
งุ้มแล้ว
ไม่ได้บ่
เอาน้ำคือโคมคือโคมมันนาเป็นเงี้ยงตรงนี้อะ
ก็ มา
เอามาคือคม
บ่ได้ มาดูเอามามาไปก่อนมา
จังบ่
เอามาเงี้ยงนี่ เงี้ยงเออเงี้ยงเฮ็ดนี่
เฮ็ดปะลุง
มีบ่ เงี้ยงเข้าไปนะ เงี้ยงเฮ็ดเพาะบ่ดุงเลยมาไปก่อนนะ เงี้ยงเอง เฮ้ยพี่พี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่ เงี้ยงลุงยังหาเฮ็ดนำ
ยังเฮ็ดปะลุง
นี่นี่นี่มีบ่
มันมืดปะลุงเอ้ย
บ่มีบ่ลุง บ่ค่อยมีดอกเขาออกหมดแล้ว พี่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 ดิ เงี้ยงไปเงี้ยงไปบ่จากกันไปจากบ่ นี่เงี้ยงไปเด้อ เงี้ยงเฮ็ดปวกบ่ลุงเอ้ยผู้ผู้เจ้าเออเงี้ยงมา
ว่าง
เงี้ยงมา เอามาไปโค้ง
เฮ้ยลุงชิเนี่ย
กลาง
เห็นปลาอยู่นี่
กลาง
มันบ้าบ้า
กลางเว้นหลักโลเงี้ยงไปโคบโอ้ย
เนี่ยงกับปะลุงเอ้ยมันมืดลุง
กลางเว้นหลักโล
เมื่อกี้นี้ยังยังอันเฮ็ดปะลุงเอ้ย มืดปะลุง
บ่ได้บ่ลุงสอนกูกะ อ้าวแย่งเด้ ปิดปิดไพ่น่ะ
โอ้ยก็สิปิดอยู่
พูดว่าบ่ได้เลยเนาะบ่ลุงเอ้ยเฮ็ดกะเฮ็ดก็บ่ได้ อันนั้นก็บ่ได้
มาไฟปะลุง
แต่ ถือไปก็ แล้วถือไปก็บ่ลุงเอ้ยบ่ลุงมานี่ก็จะได้ชมมาบากว่าคลิปหน้าพบกันไหม เฮาก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพราะเฮาว่าสิตั้งใจว่าสิไปยังเฮ็ดนำอยู่แล้วบ่ลุงเอ้ย <laughs> บ๊ายบายบ่ลุงสบายดี